ต่อไปจะเป็นการผัดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะผัดตับเหล็ก
เริ่มจากอะไรคะ
ใส่น้ำมันหมู
ใส่น้ำมันหมูนะคะ
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว
ใส่น้ำมันหมูเยอะไหมคะ
ก็เล็กน้อยค่ะพอติ๊กผัดอันนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันหมูแล้วนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
กระเทียมค่ะไปเจียว
กระเทียมนะคะ หอมเชียว
ก็ใส่ข่าที่ตำไว้เล็กน้อย
ค่ะ
ที่เหลือไว้ใส่ในน้ำจิ้ม
แบ่งใส่นะคะ
ค่ะใส่ไปเล็กน้อย
มาผัดกับทำน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็ช่วยดับกลิ่นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
หอมละอ่ะ
หอมแล้วค่ะ
คั่วอีกนิดนึงก็เอาตับเหล็กลงผัด
ค่ะ เอาตับเหล็กลงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ผัดไม่นานเพราะว่าอันนี้
ค่ะ ลวกมาแล้ว
ลวกมาแล้ว
ค่ะ
ผัดเล็กน้อยให้มีกลิ่นหอม
อ๋อ ตับนี่คือลวกไว้ก่อนแล้วด้วย แล้วก็มาผัด
ลวกไปก่อนแล้วก็เพื่อจะได้หั่นง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยไม่ต้องผัดนานมากนะคะ
ตรงนี้เราก็ไม่ต้องผัดนานมาก เอาละค่ะเดี๋ยวตักขึ้นได้เลย
ค่ะ
ได้กลิ่นหอมไหมได้กลิ่นหอม
นี่คือ หอมมากเลยค่ะ หลังจากเราผัดตับเหล็กแล้วนี่ต่อไปเป็นทำอะไรต่อคะ
เตรียมน้ำซุปค่ะ
อ๋อเตรียมน้ำซุปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะนี่เสร็จแล้ว
ตับเหล็กนะคะ หอมมาก ต่อไปเราจะมาทำน้ำซุปแล้วใช่ไหมคะ
ทำน้ำซุปค่ะ
เริ่มจากอะไรคะ
เดี๋ยวเราหยอดหมูสับลงไปน้ำเดือดซุปเดือดแล้วเราหยอดหมูสับค่ะหงายหงายหงาย
ค่ะ น้ำซุปอันนี้ก็เป็นน้ำซุปที่ต้มจากโครงกระดูกไก่ใช่ไหมคะ หรือว่าหมูก็ได้นะคะเคี่ยวไว้สักพักหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวใส่หมูสับให้น้ำซุปเรามีรสหวาน
ค่ะ อันนี้ก็ใส่หมูสับลงไป
ใส่หมูสับลงไป
ใส่หมูสับเพื่อให้น้ำซุปมีรสหวานใช่ไหมคะ
จะได้มีรสหวาน เดี๋ยวก็จะปรุงรสเล็กน้อย
ค่ะ ปรุงรสน้ำซุปใช่ไหมคะ
เช่น ใช้น้ำปลานิดนึง
ใส่น้ำปลาใช่ไหมคะ
เล็กน้อยให้มัน พอมีรส
ค่ะ น้ำปลานี่เรียกอีกอย่างนึงว่าน้ำเคยใช่ไหมคะ
น้ำเคย
หลังจากใส่น้ำปลาแล้ว
ใส่พวกที่เราผัดไว้เนี่ย
ค่ะ
มีตับเหล็กกับ
มีตับเหล็ก มีเส้งจีใส่ไหมคะ
เส้นจี
เส้งจีด้วยนะคะ
แต่เส้นจีเนี่ยจะใส่ทีหลังสุก
ใส่ทีหลังเลยอ๋อ
เพราะว่าเขาสุกมากไปก็จะไม่อร่อย
ค่ะ อันนี้คือใส่ตับเหล็กที่ผัดไว้แล้วนะคะ
ใส่
ใส่ลงไปเลย
สำหรับเซงจีนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ที่ถ้วยที่เสิร์ฟได้เลยแล้วก็ตักน้ำอันนี้ใส่
ค่ะ อ๋อเพราะว่าเส้นจีก็สุกแล้วเดี๋ยวถ้าใส่แล้วจะสุกมากเกินไปนะคะ
ก็สุกแล้ว อันนี้ก็
ค่ะ
พอหมูสุกก็สุกเสร็จตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะ เวลาจะเสิร์ฟก็เอาเซงจีเนี่ยใส่ ในถ้วย
ค่ะ
แล้วก็ตักน้ำที่ร้อนๆ
ค่ะ
ใส่ลงไป
อ๋อแล้วก็โรยด้วยผักชี
ค่ะโรยด้วยผักชี
อ๋อแค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ต้นหอม เสร็จแล้วค่ะแล้วก็เหลือเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้ม
อ่า
น้ำจิ้มจะผสมเลยก็ได้นะระหว่างรอตรงนี้
ค่ะ งั้นระหว่าง
ผสมน้ำจิ้มได้เลยจะเห็นว่ามี
ค่ะ
น้ำส้ม
ค่ะน้ำส้มนะคะ
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำตาล
น้ำตาล แล้วก็ข่ากระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ค่ะที่โขลกรวมกันไว้ อ๋อก็เอาผสมรวมกันก็เป็นน้ำจิ้มแล้วอ่ะระหว่างรอนะคะให้น้ำซุปเดือดนะคะ
ผสมได้เลย เอาน้ำปลาหมดนั่นได้
เริ่มจากน้ำปลานะคะ
แล้วก็ข่าที่โขลก
ค่ะที่โขลก
หรือจะเอาน้ำปลาใส่นี่ก็ได้เพราะว่าถ้าเกรงจะมากเกินไปเดี๋ยวจะเค็มค่อยๆเติมเอา
อืม
น้ำปลาละลายลงในนี้เลย
ค่ะ
อันนี้จะออกรสเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะ ไม่
เพื่อจิ้มเพื่อแก้เลี่ยน
ค่ะ ตัวน้ำจิ้มนี่จะออกรสเปรี้ยวใช่ไหมคะเน้นเปรี้ยว
ออกรสเปรี้ยว ใส่อีกเกือบหมดนะคะ
น้ำตาลใส่ก็กะประมาณนึงใช่ไหมคะ
พอแล้วนั้นพอแล้วค่ะแล้วก็น้ำส้ม
เน้นเปรี้ยว
นี่จะมากหน่อย
ค่ะ
น้ำส้มใส่ได้หมดเลย เทได้หมดเลยน้ำส้มมันจะเปรี้ยวหน่อย
ค่ะ
ก็คนให้น้ำตาลละลายก็เป็นว่าเสร็จสำหรับไว้จิ้ม
คน ก็เป็นน้ำจิ้มแล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้เดี๋ยว จะมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งคือ บางคนจะชอบทานที่มันนิ่มๆเราก็จะใส่มันหมูแข็งลงไปด้วยหั่นเป็นเส้น
ค่ะ ใส่ลงไปในไหนคะ
ใส่ไปในน้ำซุปเนี่ยค่ะ
ใส่ไปน้ำซุปนี้ใช่ไหมคะ
เพื่อกินแล้วจะมีนิ่มๆอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อ อันนี้คือก็แล้วแต่คนชอบด้วย
แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ
ก็เอาใส่ลงไปเป็นว่าเสร็จค่ะ
ค่ะก็ใส่ลงไปน้ำซุปเลยนะคะ
ก็เป็นว่าเสร็จ ใส่นี้เลยใส่ได้หมดเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นว่าเสร็จแล้วหมูก็สุกแล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนการทำตับเหล็ก การผัดตับเหล็ก ใส่น้ำมันหมู ใส่กระเทียม ใส่ข่า ใส่ตับเหล็กลงไปผัด การปรุงตับเหล็ก ใส่หมูสับลงในน้ำซุป ใส่น้ำปลาหรือน้ำเคย ใส่ตับเหล็กที่ผัดไว้แล้ว ใส่มันหมูแข็งลงน้ำซุป การทำน้ำจิ้มตับเหล็ก ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้ม
นี่คือทุกอย่างที่เราทำนะคะเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะก็มีทั้งตับเหล็กเส้นจีนะคะแล้วก็มีน้ำซุปด้วยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี่ก่อนรับประทานต้องทำยังไงต่อคะ
ก่อนรับประทานก็เอานี้เลยนะคะใส่น้ำซุปลงไป
ใส่น้ำซุปลงไปใช่ไหมคะ อืมเทลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็หมูสับด้วยนะคะนิดหน่อย
ก็มีอันนี้ด้วยนิดหน่อยค่ะหมูสับ พอประมาณ ทีนี้นะคะก็
ค่ะ
โรยพริกไทย
โรยพริกไทยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนละกันนะคะอันนี้ดีกว่าอันนี้ก่อน
ค่ะ
ต้นหอมผักชี
ค่ะ เพื่อความหอม
เพื่อความหอม
ใส่แล้วดูมีสีสันขึ้นมาเลย
โรยพริกไทยให้หอมเข้า
ค่ะโรยพริกไทยนะคะ
ให้หอมอีกค่ะ โรยพริกไทย
อันนี้ก็จะให้รสชาติเข้มข้นขึ้นด้วยนะเนี่ย
นะคะ ให้รสชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ น้ำจิ้มตะกี้ที่เราทำไว้
ค่ะอ๋อ
ก็เวลาเอาไว้จิ้มเวลาทาน
ก็เอาไว้จิ้ม โอ
ก็อันนี้ก็เสร็จแล้ว
้ ดูน่าทานมากเลยนะคะเนี่ย
ได้กลิ่นหอมไหมล่ะคะ
หอมมากเลยค่ะแล้วก็ดูจากการทานแล้วเนี่ยที่ต้องทานกับน้ำจิ้มนะคะก็คิดว่าน่าจะต้องนำมาจากประเทศจีนจริงๆด้วยนะคะสำหรับเมนูอันนี้นะคะ
ใช่เพราะว่ากับข้าวเขาจะเป็นแบบนี้
ค่ะงั้นเดี๋ยว ขอกลับไปทาน <laughs> หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเชิญยกให้เลยนะคะไปชิมดูค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ น่าทานมากๆเลยเนี่ย หอมด้วยแล้วตับก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะขอชิมหน่อยดีกว่า อร่อยมากสุดยอดอาหารไทยจริงๆเลยนะเนี่ย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากที่จะทำอาหารไปกับต้องด้วย เตรียมส่วนผสมไว้เลยค่ะเมนูต่อไปคือล่าเตียง มีส่วนผสมดังต่อไปนี้กุ้งนางไข่เป็ดผักชีพริกไทยพริกชี้ฟ้าน้ำปลาน้ำตาลหม้อน้ำมันหมูสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ รายการอาหารไทยในวรรณคดี ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ